สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับ กับรีวิวจาก pdamobiz.com นะครับ วันนี้พามาชมการ Preview and Unboxing นะครับ สมาร์ทโฟนจากค่าย Lenovo นะฮะก็คือตัวนี้เลย Lenovo VIBE K5 นะครับ เดี๋ยวขอเรียกว่าเป็น K5 แล้วกันนะครับ จะได้ดูเป็นไทยๆและเรียกชื่อง่ายดีด้วยนะฮะ หน้าตาของตัว packaging นะครับ ก็ประมาณนี้นะฮะ ด้านหลังนะครับจะมีการพิมพ์บอกในส่วนของตัวสเปคเบื้องต้นเอาไว้นะครับ ก็จะมาพร้อมกับตัวชิปเซตที่เป็น Snapdragon นะฮะ เป็น CPU Octa Core นะครับ แล้วก็จะมีจุดเด่นในเรื่องของระบบเสียงนะครับ เป็น Dolby Atmos นะฮะ เป็นลำโพงคู่สเตอริโอนะครับ เป็น Dual Speaker นั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวเคสนะครับ ก็ เขาพิมพ์บอกว่าเป็น Premium Aluminum Casing นะครับ สำหรับสเปคเบื้องต้นเดี๋ยวผม บอกจากตัว ด้านหลังนะครับ ที่พิมพ์ไว้คร่าวๆตามนี้เลยแล้วกันนะครับ สำหรับตัว OS นะครับก็จะมาพร้อมกับ Android นะครับ 5.1 นะครับ ตัวนี้แล้วก็จะครอบทับด้วยตัว User Interface ก็จะเป็น YUI นะครับ ตัวชิปเซตนะฮะ Qualcomm Snapdragon 415 Octa Core นะครับ ตัวจอแสดงผลนะครับ มาพร้อมกับจอ IPS นะครับ ขนาด 5 นิ้วความละเอียด HD นะครับ 1280 x 720 พิกเซลนะครับ ในส่วนของ Memory นะครับ ก็จะมาพร้อมกับ RAM 2 GB นะฮะ แล้วก็ ROM หน่วยความจำภายในตัวเครื่อง 16 GB รองรับหน่วยความจำภายนอก Micro SD card นะครับ 32 GB นะฮะ มีตัวกล้องหน้านะครับ ความละเอียด 5 ล้านพิกเซลนะครับ ตัวนี้เป็น Fix Focus นะครับ แล้วก็กล้องหลังความละเอียด 13 ล้านพิกเซลนะครับ เป็น auto focus มาพร้อมกับไฟแฟลช1ดวงนะครับ ในส่วนของการเชื่อมต่อนะก็จะเป็น รองรับการใช้งาน 2 ซิมการ์ดนะครับ ตัวนี้เป็น Micro SIM ทั้งคู่เลย แล้วก็รองรับ 4G LTE นะครับ ในส่วนของตัวแบตเตอรี่นะครับ จะให้ความจุมาที่ 2,750 มิลลิแอมป์นะฮะ สามารถถอดเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้ด้วยนะครับ นะฮะคร่าวๆตามนี้นะครับ มาดู ตัวเครื่องกันเลย เปิดกล้องมาจะเจอกับตัวเครื่องนะครับ แต่ว่าเรายังไม่ดูเดี๋ยวมาดูอุปกรณ์ที่ให้มาก่อนนะครับ ว่ามีอะไรให้มาบ้าง อย่างแรกเลยก็จะเป็นฟิล์มกันรอยนะครับกันรอยแปะหน้าจอนะฮะไม่ใช่กันรอยเครื่องลอยขึ้นไปไหนตอนไหนนะฮะไม่ใช่แบบนั้นนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น คู่มือการใช้งานอย่างย่อนะครับ Quick Guide แบตเตอรี่นะครับค่อนข้างบางเลยทีเดียวนะฮะตัวแบตเตอรี่นะครับจะเป็นแบบ ลิเธียมไอออนนะครับ ให้ความจุมาที่ 2,750 มิลลิแอมป์นะฮะตามที่เกริ่นไว้ในตอนต้น ตัวนี้ก็จะเป็นสาย Micro USB นะครับซิงแล้วก็ชาร์จไฟนะฮะผมคงไม่ต้องแกะแล้วกันนะครับเพราะว่าไม่ได้มีอะไรน่าสนใจนะครับ สุดท้ายก็จะเป็น อะแดปเตอร์ชาร์จนะฮะ ตัวนี้เป็นแบบ2ขานะครับเป็นขาแบนนะฮะให้ output มาที่ 1.5 แอมป์นะครับก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับช่วยชาร์จได้ไวขึ้น เดี๋ยวไม่แน่ใจว่าตัวแบตเตอรี่จะมีไฟไหมนะครับเดี๋ยว อาจจะต้องลองก่อนนิดนึงนะครับ มาดูในส่วนของตัวเครื่องนะฮะ เขาบอกว่าตัว body นะครับก็จะเป็นอลูมิเนียมนะครับ มาพร้อมกับจอขนาด 5 นิ้ว ตัดขอบนะครับตัวนี้ก็จะเป็นขอบอลูมิเนียมนะครับแวววาวเลยตัดขอบรอบตัวเครื่องด้านบนนะฮะตามสมัยนิยมนะครับก็จะเป็นลักษณะนี้นะฮะ มีลำโพงนะครับ แล้วก็กล้องหน้าความละเอียด5ล้านพิกเซลอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดเซ็นเซอร์นะครับในส่วนของ3ปุ่มนำทางนะครับตัวนี้จะเป็นแบบ capacitive button นะครับอยู่ด้านนอกนะฮะ ด้านข้างด้านขวามือของตัวเครื่องนะครับจะมีปุ่มเพิ่มลดระดับเสียงปุ่ม power เปิดปิดเครื่องนะครับถัดลงมาตรงนี้จะเป็นร่องบากที่ใช้ในการ ถอดฝาหลังนะฮะเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับไมค์สนทนาก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ด้านบนก็จะเป็นที่อยู่ของพอร์ต Micro USB แล้วก็ช่องเสียบหูฟัง 3.5 มิลลิเมตรสำหรับด้านซ้ายมือจะเรียบๆโล่งๆไม่มีอะไรนะครับ มาดูกันต่อที่ด้านหลังนะฮะก็จะมาพร้อมกับกล้องหลังความละเอียด 13 ล้านพิกเซลนะครับมีไฟแฟลชมาให้ใช้งาน1ดวงแล้วก็ตัวนี้จะเป็นไมค์ตัดเสียงรบกวนนะครับรวมถึงเป็นไมค์ที่ใช้ในการบันทึกเสียงอีกด้วยนะฮะถัดลงมาก็จะเป็นโลโก้ Lenovo นะครับด้านหลังก็จะมีโลโก้ Dolby นะครับ แล้วก็ในส่วนของลำโพงนะครับจะเป็นลำโพงคู่สเตอริโอนะฮะมาพร้อมกับ Dolby Atmos นะฮะ ตัวนี้ก็ถอดฝาหลังได้นะครับเปลี่ยนแบตเตอรี่ได้นะฮะช่องใส่ซิมนะครับช่องซิม1จะอยู่ทางด้านขวามือนะฮะ สำหรับ12จะอยู่ด้านซ้ายมือตรงกลางจะเป็นช่องใส่หน่วยความจำภายนอก Micro SD card นะครับตัวซิมก็จะเป็นชนิด Micro SIM ทั้งคู่เลย เดี๋ยวผมขอลอง ใส่แบตเตอรี่เปิดเครื่องดูสักเล็กน้อยนะฮะ ไม่แน่ใจว่ามันจะมีไฟมาให้ไหมเพราะว่าผมก็เพิ่งได้รับเครื่องมาแล้วก็ทำการ unbox ทันทีเลยนะฮะ ขอแกะฟิล์มออกนะครับจะได้เห็นชัดๆถนัดตา โอเคครับ หน้าจอขนาด 5 นิ้วนะครับ รวมๆก็ถือว่าไม่ใหญ่นะครับในส่วนของตัว body นะฮะ จับได้ถนัดไหมก็ค่อนข้างกระชับเข้ามือนะครับ เพราะว่า งานออกแบบก็จะเป็นลักษณะของ curve นะครับ ก็จะเน้นความโค้งมนนิดหนึ่งนะฮะ โอเคครับ มีแบตมาให้ใช้งานนิดหนึ่ง สำหรับราคาเปิดตัวนะครับจะอยู่ที่ 5,290 บาทนะฮะ โอเคครับผมเปิดเครื่องมาแล้วนะครับ เดี๋ยวมาดูในส่วนของตัวซอฟต์แวร์นิดนึงนะครับ แล้วก็จะมาพร้อมกับ Android เวอร์ชัน5.1.1 นะครับ Lollipop นะฮะ แล้วก็ ตัวแรมนะครับ ตามที่เห็นเลยนะครับ ให้แรมมา2 GB ROM 16 GB นะครับ โดยความจำภายในตัวเครื่องนะฮะ ตัว UI นะครับ ก็จะเป็น White UI นะครับ ของทางค่าย Lenovo นะฮะ ดูกันคร่าวๆนะครับ Toggle Switch นะฮะ หน้า Setting ก็ประมาณนี้ ครับ นะฮะ ก็จะไม่มีหน้า App Drawer นะครับ ก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆ iOS นะครับ ที่ พวก ค่ายที่เป็นฝั่งจีนเนี่ยจะนิยมใช้ UI User Interface นะครับ ในลักษณะนี้นะฮะ โอเคครับ คร่าวๆแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เป็นการ Unboxing Preview Hand On กันคร่าวๆนะฮะ ก็คงไม่ได้ลงลึกอะไรมากมายนะครับ เพราะว่าแบตก็ใกล้จะหมดแล้วนะฮะเดี๋ยวยังไงก็คงจะได้รับชมกันนะหลายๆคลิปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคลิปทดสอบการใช้งานในส่วนของตัวซอฟต์แวร์ แล้วก็ทดสอบการเล่นเกมนะครับ อะไรพวกนี้นะฮะเดี๋ยวยังไงก็ติดตามกันในคลิปหน้า รวมไปถึง full review ที่เป็นบทความภาพนิ่งด้วยนะครับสำหรับ คลิปนี้ก็คงต้องลากันไปแต่เพียงเท่านี้ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันนะครับ สวัสดีครับ